เดี๋ยวนี้จะพาไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ทางด้านของกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลา มีการมอบเรือรวมถึงอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยให้แก่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต เพื่อที่จะส่งเสริมศักยภาพการทำงานด้านการกู้ชีพกู้ภัยและการบรรเทาสาธารณภัยค่ะ นายหวังจือเจี้ยนกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะค่ะได้เดินทางมาเพื่อมอบเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์เสื้อชูชีพแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้แก่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตซึ่งประกอบไปด้วยเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์จำนวน2ลำเสื้อชูชีพพร้อมอุปกรณ์จำนวน20ตัวมีทุ่นรวมถึง ถุงเชือกนะคะสำหรับช่วยชีวิตจำนวน 20 ชุด แล้วก็เต็นท์สำหรับปฏิบัติภารกิจด้านกู้ภัยจำนวน1หลัง เพื่อที่จะสนับสนุนการดำเนินงานด้านการบรรเทาสาธารณภัยในภารกิจการค้นหากู้ชีพกู้ภัย และก็การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำของทางมูลนิธิ ซึ่งมูลค่ารวมกว่า 500,000 บาทด้วยกันค่ะ ภายในงานค่ะมีนายไพโรจน์ศรีละมูลนายอำเภอเมืองภูเก็ตนายสุภโชคละอองเพชรนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตค่ะแล้วก็ยังมีนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลประธานมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตรวมไปถึงคณะกรรมการของทางมูลนิธิมาเข้าร่วมในการรับมอบค่ะ
ซึ่งทางด้านของกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับประจำจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวการสนับสนุนดังกล่าวนะครับว่าสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดี และก็การมีน้ำใจจากสาธารณรัฐประชาชนจีนต่อพี่น้องชาวภูเก็ตและก็ประเทศไทย ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพในการทำงานด้านกู้ชีพกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัยของมูลนิธิให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นครับ